เปิดขุมทรัพย์นนกุลโกยรายได้จากนอกประเทศ โปรไฟล์ดีไม่แพ้หนุ่มอื่น เรียกได้ว่าโลดแล่นในวงการบันเทิงมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด แล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มนนกุลหรือนนชานนท์กับผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก Love's Coming ใช่รักหรือเปล่า ที่เกี่ยวกับการว่ายน้ำค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเองก็เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำสมัยเรียนมาแล้ว นอกจากนี้นนกุลยังได้เริ่มเส้นทางแรกในการเป็นนักแสดงโกอินเตอร์แล้วค่ะ หลังจากที่โด่งดังโกอินเตอร์จากภาพยนตร์ไทยเรื่องฉลาดเกมโกง ในบทบาทของแบงค์ที่สร้างชื่อให้กับหนุ่มนนกุลทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนทำให้เจ้าตัวต้องเดินสายรับรางวัล ทั้งในและนอกประเทศมากมายค่ะ รวมถึงมีการได้รับการติดต่อจากค่ายละครที่นั่น และได้ถ่ายทำซีรีส์ Blowing in the Wind แถมยังมีผลงานโฆษณาสินค้าที่กวาดรายได้มหาศาลในเมืองจีนให้กับเขาอีกด้วยค่ะสำหรับเรื่องหัวใจนั้นหนุ่มนนกุลก็มีข่าวนะคะว่ากำลังกิ๊กกักกับนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรค่ะ ซึ่งเรื่องนี้แอฟทักษอรก็เคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า กับนนก็คือสนิทกันอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกันถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตออเคสตรา Beauty and the Beast มันเป็นเรื่อง Beauty and the Beast ก็เลยพาปีใหม่ไป จัดที่มหิดล และนนก็เป็นศิษย์เก่ามหิดล เราก็คุยกันอยู่แล้วปกติ ก็เลยถามไปนนก็จัดบัตรให้ ก็เลยได้ไปดูด้วยกันนี่แหละค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับต่างลุ้นนะคะ ให้ทั้งคู่ปลูกต้นรักกันต่อไปค่ะ